สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพวงทองทองอ้มนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องส่งครามส่งด่วนนะคะ ข้อที่1นะคะ ได้อะไรจากการดู ส่งครามส่งด่วน ที่เกี่ยวกับการตลาด ข้อ1นะคะ กลยุทธ์สงครามราคา Tender Express นำเสนอราคาเริ่มต้น ขั้นต่ำ ในตลาด 25 บาทถึง 19 บาท ซึ่งช่วยดึงดูดลูกค้ากลุ่มร้านค้าออนไลน์ขนาดเล็กอย่างรวดเร็ว ดาบสองคมราคาถูก บทเรียนนะคะ ใช้กลยุทธ์ราคาเพื่อดึงดูดลูกค้า แต่ต้องมีแผนรายได้จากการบริการเสริมหรือสร้างคุณค่า เพิ่มเพื่อ ยื่นระยะทางในระยะยาว 2 นะคะ สร้างคุณค่า ผู้แข่งขันเลือกสร้างบริการเสริม เช่น ส่งด่วนพิเศษ บริการควบคุมเพื่อแตก แขนงธุรกิจ การแข่งขันแค่ราคาธรรมดา บทเรียนนะคะ อย่ายึดติดเฉพาะเรื่องราคาต่ำ แต่ต้องสร้างคุณค่าที่ลูกค้าเห็นว่าคุ้มค่าและแตกต่าง จากคู่แข่ง 3 นะคะ ลงทุนในเทคโนโลยี Tender Express เนี่ย มีระบบอัตโนมัติ AI ฐานปฏิบัติการในจีน และต่อไปลงทุนศูนย์กระจายใหญ่ระดับ 40,000 พัสดุ ต่อชั่วโมง บทเรียนนะคะ เทคโนโลยีกลายเป็นเครื่องมือสร้างประสิทธิภาพ ลดต้นทุนเพื่อความแม่นยำ แล้วก็ทำให้บริการเนี่ยจับ ต้องได้ 4 นะคะ โปรโมชั่นและแคมเปญ รับถึงหน้าบ้าน ส่งถึงหน้าบ้าน ส่งด่วนในเริ่มต้น 25 บาท และมีการปรับราคาต่ำกว่า 19 บาท ลดลงต่ำกว่า 19 บาท บทเรียนนะคะ การจับมือแล้วก็เป็นพันธมิตรช่วยเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ แล้วก็เพิ่มช่องทางการขาย แล้วก็สร้างเครือข่ายจุดรับที่สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ 5. ภาพลักษณ์ของแบรนด์ ซีรีส์เน้นเรื่องที่แรงบันดาลใจ ตัวละครอาจจะมี ภารกิจชีวิตทำให้ชมนั้นรู้สึก connection และก็รับรู้ชัดเจนว่า Flash Express เนี่ยไม่ใช่แค่บริการถูก แต่เป็นสตาร์ทอัพของยูนิคอร์นไทยเจ้าแรกนะคะ ที่ลุกขึ้นต่อสู้จากไม่มีอะไรกว่าเรื่องนี้ช่วยสร้างแคมเปญผ่านสื่อแล้วก็รีวิว แล้วก็กระแสร้อนนะคะ สร้างภาพเชิงบวกนะคะ การเล่าเรื่องที่มีพลังที่สามารถเชื่อมจิตลูกค้าผู้ชมกับแบรนด์ หรือว่าเพิ่มการจดจำในระดับอารมณ์นะคะ 6 นะคะ การวิเคราะห์ความเสี่ยงระยะยาว ซีรีส์สะท้อนว่าไม่ใช่ทุกคน อยู่รอดในสงครามนี้ โดยเฉพาะกลุ่มที่เน้น ตัดราคาอย่างเดียว ผู้เล่นจำเป็นต้อง มีสายป่านทุน ยาว และต้องเปลี่ยนจากการเผาจริงมาเป็นสร้างคุณค่าที่ลูกค้าต้องการ จริง ว่าอนาคตผู้ชนะคือคนที่ใช้เทคโนโลยีสร้างคุณค่าแทนราคาที่ถูกลงเท่านั้น ต้องวางแผน ด้านการเงินระยะยาวรวมถึงกลยุทธ์ที่ ยั่งยืนไม่สู้ด้วยราคาเพียงอย่างเดียว สรุปนะคะ สงครามราคาถึง ค้าเร็ว แต่เสี่ยงขาดทุนหากไม่มีแผนหลัง หรืออาจจะเป็นสำรองคุณค่าทางบริการ เพิ่มบริการเฉพาะเจาะจงสร้างความแข็งแรงระยะยาวเทคโนโลยีอัตโนมัติ ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็พันธมิตร แล้วก็ช่องทางขยายเครือข่าย จุดลับหลาย ๆ ที่นะคะ 2 นะคะ ในเรื่องส่งครามส่งด่วนก่อนที่นายทุนเนี่ยจะมาร่วมกิจการบริษัทของไทยเนี่ยคะมีการ ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคเกี่ยวกับธุรกิจนี้อย่างไร เรามาดูกันนะคะ ข้อ 1 เจาะตลาดโลจิสติกไทย นักลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจ ของผู้ประกอบการของอีคอมเมิร์ซที่ผู้บริโภคว่าต้องการอะไรเช่นความเร็วราคาแล้วก็ต้นทุนที่โปร่งใสนะคะ2นะคะทดลองราคาก่อนเข้าสู่ตลาดจริง Flash Express เนี่ยเสนอราคาต่ำเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 25 บาทถึง 19 บาท อยู่แล้วนะคะ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพแล้วก็ต้นทุน แล้วก็ความยอมรับตลาดจนเกิดเป็นราคามาตรฐานนะคะ ข้อต่อไปนะคะ การศึกษาวิจัยที่แท้จริงนะคะ ทีมผู้สร้างซีรีส์ใช้เวลาเกือบ 2 ปี ในการสัมภาษณ์ที่อยู่เบื้องหลังธุรกิจลึกซึ้งนี่นะคะ ต้นทุนแล้วก็ความสัมพันธ์ แล้วก็ทดลองโลกจริง อย่างแม่นยำนะคะ มันก็จะเป็นปัญหามากมายที่ต้องเจอ อยู่ในนั้นอยู่แล้ว สรุปนะคะ ก่อนที่กลุ่มนายทุนเนี่ยจะเข้ามาร่วมกิจการส่งพัสดุในไทยเนี่ย ก็อย่างที่เล่ากันไปก็ต้องมีการศึกษาผู้บริโภคอย่างละเอียดทั้งในเรื่องความต้องการ ความคาดหวังแล้วก็ปัญหาของระบบเดิม เพื่อให้เข้าใจตลาดแล้วก็สามารถออกแบบบริการให้ตอบโจทย์ได้ตรงจุด เพราะหากไม่ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคก่อนอาจทำให้การบริการไม่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ และนำไปสู่ถึงความล้มเหลวทาง ธุรกิจได้นั่นเอง อะไรที่คิดว่าการทำธุรกิจ Thunder Express ประสบความสำเร็จ เราพูดถึง เรื่องการเจาะช่องว่างตลาดเชิงกลยุทธ์ มองเห็นโอกาสในตลาดที่ขนส่งยัง ไม่ตอบโจทย์ของอีคอมเมิร์ซแล้วก็วางตัวเป็น ต่อไปนะคะ ตั้งราคาต่ำแต่เข้าถึงง่าย เสนอราคาถูกกว่าคู่แข่ง มากเพื่อสร้าง แลกจนน่ายอมรับ การบริการครบไม่หยุดพัก ความเชี่ยวชาญแล้วก็ทีมงานมืออาชีพ บริษัทมี ทีมงานที่ประสบความสำเร็จ อยู่แล้ว ลงทุนโครงสร้างและเทคโนโลยี มีศูนย์กระจาย 22 แห่งใช้ AI จัดเส้นทางติดตามพัสดุแบบเรียลไทม์ ลดต้นทุนเพื่อประสิทธิภาพ ทีมบริหารระดับมืออาชีพ มีพาร์ทเนอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี ทางการเงินก็โลจิสติกทั้งชาติและก็ระดับโลกที่สร้าง ขึ้นมา มีนวัตกรรมที่เน้น ลูกค้า แม้ว่าหน้าเว็บอาจจะไม่เน้นบริการหลักแต่ก็จากคำกล่าวของเขาก็มองว่าโลจิสติกเนี่ยคืออุตสาหกรรม ที่พวกเขายึดหลัก ทุกส่วนของโลจิสติกส์เข้าด้วยกันเพื่อสร้างแล้วก็ลดต้นทุนให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้ประหยัดต้นทุน แล้วก็จะได้กำไรมากขึ้น 6 การควบคุมคุณภาพแล้วก็ประกันสินค้าของลูกค้ามั่นใจว่าสินค้าของคุณเนี่ยจะถูกดูแลอย่างเหมาะสมบริษัทจะมีระบบประกันสินค้าเพื่อรับมือ คือแบบเหมือนเสียหายอะไรเงี้ยสูญเสียระหว่างทาง 7 การบริการแบบ B2B การบริการรับสินค้าจากหน้าบ้านคุณ และก็ส่งถึงมืออย่างครบวงจร ตอบโจทย์องค์กรที่การประหยัดเวลาลดขั้นตอนการจัดส่งเองด้วย เราไม่ต้องไปถึงที่ แบบไม่ต้องแคปกล่องแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปส่งเขา แต่ว่าเขาเนี่ยจะขับรถมาเอาของถึงที่บ้านเราเลย นี่เป็นการที่ประหยัดต้นทุนโอเคข้อที่ 4 ทำไม Netflix ถึงตัดสินใจทำหนังส่งครามส่งด่วนแล้วก็คิดว่าถูกหรือไม่อย่างไร ก็เล่าเรื่องจริงเนาะขับเคลื่อนแล้วก็แนวคิดเชิงธุรกิจ ภาพก็คือจากเด็กดอยสู่ CEO ยูนิคอร์นเป็นเรื่องเล่าที่แตะใจที่ผู้ชมไทยแล้วก็ต่างชาติ มุมมองเนื้อหา Netflix ซีรีส์ธุรกิจอาจจะไม่ถูกนำแบบไทยจีนข้ามพรมแดน แต่อย่างที่รู้กัน คมสันหลีผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพยูนิคอร์นขนส่งแห่งแรกของไทย มูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาท ผู้สร้างใช้เวลาเขียนบทอยู่ 2 ปี แล้วก็ถ่ายทำ 4 ปีเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนี้ออกมา 2 กระแสธุรกิจดราม่าในตลาดโลกเนี่ยยังเติบโตเนื้อเรื่องสะท้อนความเหลื่อมล้ำต้นทุนสินค้าแล้วก็สะท้อนถึงสังคม จุดที่คนยากต้องการซื้อแพงกว่าซื้อของที่มันแบบแพงอะเนาะสรุปจุดแข็งเชิงกลยุทธ์ จุดแข็งรายละเอียดคือครบวงจรในทีเดียวควบคุมทั้งขนส่งคลังสินค้าศุลกากรที่ปรึกษาเครือข่ายระดับโลกที่มีตัวแทนที่ดูแลสินค้าจุดเส้นทางทีมงานมืออาชีพแล้วก็เหมาะกับลูกค้าธุรกิจทั้งขนาดเล็ก องค์กรใหญ่ความยืดหยุ่นแล้วก็สูงปรับความต้องการ ให้กับลูกค้า 3. คุณภาพการผลิตในระดับสากล Product เนียบและก็มีความเป็น ทีไทยทีมัน แบบที่ซีรีส์ต่างประเทศต้องยอมรับกับผู้กำกับธนพลบุญประกอบ ซึ่งมีผลงานสารคดีที่โดดเด่นเนาะมาก่อนที่ทำซีรีส์คุณภาพ ด้านเทคนิคและก็ดราม่า 4. ดึงดูดผู้ชมทั่วโลกได้ติดท็อปซีรีส์ทั่วโลกในหมวดของภาษาอื่น ถึง 2 สัปดาห์แล้วก็ติด 1 ในไทย และอีกหลายประเทศ เป็นการตัดสินใจถูกต้อง และทันสถานการณ์สื่อเรื่องจริงแต่เข้มข้น กระตุ้นถึงความสนใจประเด็นการต่อสู้กล้าท้าทายระบบของธุรกิจคุณภาพ ผลิตสูง product ซีรีส์ระดับโลก แล้วก็นักแสดงต่างชาติไทยพาณิชย์ กระแสตอบรับความนิยมแล้วก็กระแสในโซเชียลก็โคตรชอบทำให้คนดูเนี่ย ใจเต้น แฟนรีวิวว่า สุดท้ายซีรีส์นี้มีจังหวะสนุกแล้วก็เข้าใจแก่นเสียงสะท้อนของสังคมได้ชัด แล้วก็พิสูจน์แล้วว่า ธีมธุรกิจดราม่าแรงบันดาลใจ คนเล็กเนี่ยสามารถขายทั่วโลกได้ มาเบื้องหลังความสำเร็จ ส่งครามส่งด่วนเนี่ยหรือชื่อไทยที่อาจจะสื่อถึงสงคราม การส่งของส่งความความเร็ว แล้วก็สงครามแล้วก็การขนส่ง หรือสงครามบวกโลจิสติกหรือแอคชั่น 5 ต่อไปแรงบันดาลใจในการดูหนังเรื่องนี้ นี่ขอพูด นอกเรื่องนิดนึง กล้าเลือกถอนขนไก่ แข็งแรงจากความเหลื่อมล้ำ ยึดติดกับตั้งใจเทคโนโลยี มาดูแรงบันดาลใจก็คือ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเอกอะ ต้องการส่งของ ถึงเป้าหมายท่ามกลางอันตรายสื่อให้เห็นถึงว่าไม่ว่าจะภารกิจเล็กหรือใหญ่หากทำด้วยตั้งใจไม่ยอมแพ้คุณค่าเสมอแรงบันดาลใจรู้จักยืนหยัด ในสิ่งที่รับผิดชอบ ไม่ทอดทิ้งงานแม้สถานการณ์ยากลำบาก 2. แรงบันดาลใจด้านการทำงานเป็นทีม ในหลายตัวละครมักจะต้องพึ่งพากันเพื่อภารกิจ สำเร็จสอนว่าไม่มีใครประสบความสำเร็จเพียงลำพัง การรู้จักประสานงานฟังและเชื่อใจกันสำคัญมาก 3. แรงบันดาลใจด้านแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หนังแนวนี้มักจะมีฉากตัวต้องปรับอย่างความเร็ว รถพัง ของหล่นศัตรูไล่ล่า ปัญหาแต่สันติสามารถแก้ปัญหานั้นได้ แรงบันดาลใจเรื่องความกล้าหาญสันติเป็นคนที่ทุ่มหน้าตักมาก มักที่เป็นคนที่แข็งแกร่ง เขา กล้าที่จะ ลงฝ่าฟันในอันตราย ทุ่มไปทั้งหมด 5. แรงบันดาลใจจากความเป็นมนุษย์ หนังประเภทนี้มักจะแทรกด้วยความช่วยเหลือกัน คุณค่าทางชีวิต สนามรบเตือนใจว่าโลกที่โหดร้ายเรายังสามารถมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจผู้อื่น 6. แรงบันดาลใจทางจริยธรรมและคุณธรรม การเลือกทำในสิ่งที่แม้ถูกยากแล้วก็จะยาก เช่น ไม่ทรยศคดโกงกัน ปัจจุบันนี้ก็ได้รับนิยมแอคชั่นซีรีส์นี้มุมมองโลจิสติกสรุปว่าแรงจูงใจชัดเจน เรื่องจริงบวกสังคมแล้วก็ธุรกิจ คือสร้างงานระดับสูง ก็สามารถตอบโจทย์หลาย ๆ อย่างได้ ดิฉันนางสาวพวงทอง ทองอ้มก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ